นี่คือคอก อ่าคอกวัวของอบต.ตีนะครับที่ เอา เจ้าโออินซี นะครับซึ่งเป็นน้องของอ่าโพน้อยนะครับเอามาไว้ที่คอกของอบต.ตีนะครับตอนนี้ อ่ะ อ๋อคอกคอกนี้ใช่ไหมครับอ๋อ นี่นะครับคือคอกของโพอินซีนะครับ ซึ่งวัวตัวนี้เป็นวัวของอ่าท่านประธานสุรชัยนะครับ ซึ่งซื้อมาจากอบต.ตีเนาะ โพอินซี
ได้จากขอมาเลี้ยง
นะ
ผมได้ขอมาเลี้ยง
อ๋อของมาเลี้ยง ทำไมต้องของมาเลี้ยงหรือว่าผูกพันกัน
ผูกพันครับ
ผูกพันเมื่
เนี่ยเขาเขา
อกี้ดูกระแดดผมดูไม่ถนัดเท่าไหร่ไง
เขาชนะมาเนี่ยซื้อผ้ามาผูกเนี่ยเขาชนะมาเลยเนี่ยผูกไฟเนี่ย
อ๋อนี่นะครับ อืม ตอนนี้ว่าผมก็อยู่กับอบต.ตีรอบนึงนะครับซึ่ง อ่าเป็นเจ้าของเก่านะครับโพอินซีตัวนี้นะครับ อ่าซึ่งทางประธานสุรชัยท่านซื้อไป แล้วตอนนี้ก็ให้ท่านอบต.ตีเป็นคนดูแล ครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ
เขาสวย
แต่สวยครับสวยมากเลย สวยสวยสวย ผิวพรรณดีสุขภาพดีมากเลย นี่ก็เป็นผ้านะครับผ้าที่ผูกไว้ก็คือเป็นผลงานที่เขาชนะมาเนาะนะครับไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นเป็น วัวประกวดใช่ไหมไอ้เกวียนนะ
เดี๋ยวนะครับวัวโชว์ครับ
อ๋อ
นายทุนประธานสุรชัยซื้อให้ <laughs> เอาวัวไปเตรียมทำแห่นาค
โชว์เวลาเอาวัว อ๋อเวลาโชว์แต่งงานอ๋อเป็นเป็นงานขบวน
แต่งงาน ครับ
ขบวนวัว
ครับ
แล้วแล้ววัววัวมีไหมเนี่ยจะเป็น
วัวผมไม่ได้เลี้ยงเขาไปเลี้ยงให้
เหรอ ตัวนี้จะสวยนะผมจะเห็นอยู่พวกนี้เขาเรียกวัวประกวดใช่ไหม
สวยครับสวย สองตัว ของประธานตวงของผมตวง
เหรออยู่อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ไม่ไกลนานสามตวงอยู่
ตอนตอนนี้อยู่อยู่ชายทุ่งหรืออยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
อ๋อเขาเลี้ยงไว้ที่บ้านใช่ไหม เดี๋ยวให้อบต.ตีพาไปที่เลี้ยงอยู่ชื่ออะไรนะที่ว่าวัวลาน
เด็กแว้น
เด็กแว้น
เออเด็กแว้นเดี๋ยวดูดูแว้นเด็กแว้นอยู่ไหน
กำลังมาครับ
กลางทุ่งครับ
อ๋ออยู่กลางทุ่งกำลังมาใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเด็กแว้นซึ่งเป็นวัวลานของอบต.ตีอีกตัวนึงนะครับถือถือว่าเป็นวัวดาวรุ่งเนาะ
ครับ
อ่าดาวรุ่ง ผลงานวิ่งมา กี่สนามนะ
สี่สามสี่สนาม
ที่ สามสี่สนามนั่นก็คือชนะหมดเลย
ครับบาบาลอง
ทำรอง
เป็นบารองใช่ไหม อืม
บ้านนอกก็ผูกได้แต่ว่ายังไม่เคยผูก
ก็คือลองหมอลองก่อน
ยังไม่พร้อม
ไอ้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาเขาจะเล่นเขาจะเล่นบาไอ้วัวนอกเนี่ยเขาจะเล่นบา เป็นเล่นรองก่อนหรือว่าเล่นนอกเลยแล้วแต่
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่
บางคนก็
เลือก
บางคนเขาก็ใส่ขานก่อน
เออบางคนก็จะเหมือนกับว่าโอ้ยฝึกฝึก
บาขานก่อน
เออฝึกบาคารให้มันดูแล้วมันมีแววก็เอาเล่นนอกเลยอย่างนั้นนะ
ตัวนี้มีแววแต่ฝึกให้แข็งก่อน
อืม
แล้วก็ทีนี้เอามาผูกนอก
อืม วัวของอบต.ตีอีกตัวนะครับ
นะครับ
ชื่อเด็กแว้นนะครับตัวเนี้ย นะครับ
คล้ายๆกันนะ
เข้าเข้าไปใกล้ได้ไหม
ได้ครับได้
ตรงตรงโน้นอ่ะตรงโน้น
ได้
นะครับนี่คือเด็กแว้นนะครับ นี่นะครับเป็นของอบต.ตี นี่นะครับคือ อ่า เด็กแว้นนะครับเป็นวัวลานของอบต.ตีตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้อบต.ตีนี่อ่า วิ่งมากี่สนามแล้ว
สามสี่สนามครับ
สามสี่สนามเป็นวัวนอก
เป็นวัวรองครับ
เป็นวัวรอง อืมวัวรองคือคือชนะมาเหมือนกัน
ครับ
อืม ตัวนี้อายุเข้าประมาณเท่าไหร่
เท่ากันนะครับเท่ากับโพยสี
เท่ากันเลยอายุเท่ากันเลย
ออนครับปีเดียวครับ
ประมาณห้าปีได้ไหม
ได้ครับ
ห้าประมาณห้าปีเนาะ
โล
โอ้สวยเหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
โอ้
เอ้างู
คืออนาคตนี่ก็ มีมีมีคนมาสนใจจะถาม
มีครับ
มีแล้ว
ขายพอ
แผนด้วยละ
เออ ปล่อยไหมช่วยปล่อยไหม
ช่วยจะปล่อยครับ
ดูดูดูราคาก่อน
ครับ
ดูราคาก่อน
ยังไม่ตรงกัน
อืม นี่นะครับเด็กแว้นนะครับเป็นวัวดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของอบต.ตีนะครับนี่ครับ เป็นเหล่าเดียวกันกับตัวโพน้อยนะครับเหล่าเดียวกันเลย เป็นพี่เป็นน้องกันนะนะครับตัวนี้ แล้วอีกอยู่ในอยู่ในทุ่งนาอีกก็อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวอบต.ตีก็จะมี กิจการอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกเลย เขาเรียกอะไรนะ
เวียนครับ
เขาเรียกเกวียนเกวียนอะไรนะเขาเรียกตามที่เราเรียกที่เราเรียกกัน เกวียนแห่รับจ้างแห่ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละครับเป็นเกวียน ไว้สำหรับรับจ้างแห่แห่งานทั่วไปเนาะ มีมีงานอะไรบ้างครับอบต.ตีที่รับแห่
มีงานแต่งงานบวช
งานแต่งงานบวช
งานกฐิน
งานกฐิน ก็คือเกี่ยวกับงานทุกอย่างรับหมดเลย
ครับ
อืมก็มีวัวที่วัวเทียมเทียมเทียมเกวียนตัวนี้ก็สองตัว
สองตัว
อ่าเป็นของอบต.ตีตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นของของประธานสุริชัยตัวหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้วัวก็อยู่ที่คอกอีกคอกหนึ่งใช่ไหม
ครับอยู่ที่ค่อยคอก
อื ม ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่ออบต.ตีได้เลย นะครับรับรับงานทั่วราชอาณาจักรแค่แค่นี้ก็พอ <laughs> แค่เพชรแค่ราชนี้ก็พอ
ผมไปสระบุรี
ไกลสุดสระบุรี
ครับ ไอ้ลพบุรี
ลพบุรีไกลสุด
ครับ
อู้มาทำไมเขามาเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
เขารู้ครับ
อ๋อได้สายกันบอกใช่ไหม
ครับ
อ๋อคือถ้ารู้จักก็ไปได้ก็ราคาได้ก็ไปใช่ไหม
ราคาได้ก็ไป
อืมนะครับก็ ติดต่ออบต.ตีได้นะครับ